สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติฟิลิปปินส์พ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ที่ ริซัล เมโมเรียล สเตเดียม ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย เอาชนะเจ้าภาพฟิลิปปินส์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทีมชาติไทยมี สิบสาม คะแนน คว้าแชมป์กลุ่ม เอ ส่วนฟิลิปปินส์เป็นรองแชมป์กลุ่มมี สิบสอง คะแนน ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปด้วยกัน สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติเมียนมาในรอบรองชนะเลิศ ที่ ริซัล เมโมเรียล สเตเดียม ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติฟิลิปปินส์พ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม สกอร์ หนึ่งศูนย์ ในการพบกับทีมมหาอำนาจอย่างทีมชาติไทย แสดงให้เห็นว่าพวกเราพัฒนามากขึ้นแค่ไหน พักผ่อนให้เพียงพอ และกลับมาสู้ใหม่ในรอบรองชนะเลิศนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ดีแล้วที่แพ้ในตอนนี้ พวกเราจะเอาชนะในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ ขอให้พระเจ้าอวยพรทีมของพวกเราด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า จังหวะของโบเดนสมควรได้รับจุดโทษ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศนะ ตอนนี้พักผ่อนให้เพียงพอ ยังคงเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ก็ถือว่าโอเคนะ แพ้ให้กับทีมชาติไทย แต่ก็ยังคงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถึงแม้ว่าเกมมันจะจบลงไปแล้ว แต่กรรมการเหล่านี้จะต้องทบทวนเกี่ยวกับการตัดสินที่ผิดพลาด มันควรจะเป็นจุดโทษสำหรับโบเดน พวกเราแพ้เมื่อคืนนี้ แต่มันจะสอนให้เรียนรู้ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นสู่เป้าหมาย ในการคว้าเหรียญทองในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โบเดนทำแฮตทริก ในเกมที่พบกับอินโดนีเซีย แต่กลับนั่งเป็นตัวสำรองในนัดที่พบกับทีมชาติไทย เช่นเดียวกับแอนนิส ที่มีการครอสบอลอันยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขัน สำหรับฉัน คิดว่าทั้งสองคนควรจะได้เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง มุมมองท่านต่อมาครับ แรนเดลเล่นช้ามาก และมีข้อผิดพลาดมากมาย ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงไม่ถูกเปลี่ยนตัวออก ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เล่นกับทีมมหาอำนาจอย่างไทยและเวียดนาม ก็เหมือนกับบาสเกตบอลชาย ที่พวกเราต้องเจอกับจีนและออสเตรเลียสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลดีเท่าไหร่นัก ตอนนี้มันไม่สำคัญหรอกว่า พวกเราจะแพ้หรือชนะ ในรายการต่างๆที่กำลังจะมาถึง แต่วัตถุประสงค์หลักก็คือว่าการปรับปรุงทีมให้ดีขึ้น และเตรียมความพร้อมสำหรับ World Cup ซึ่งเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุด พวกเราชนะ เพราะว่าพวกเรามีการปรับ พวกเราแพ้ เพราะว่าพวกเขามีการปรับ โปรดจำเอาไว้ว่า ในการแข่งขันกีฬาประเภททีมใดๆ ฉันคิดว่านี่เป็นครั้งแรก ที่พวกเราได้ผ่านเข้าไปแข่งขันในรายการอันทรงเกียรติที่สุด ซึ่งนั่นก็คือ ฟุตบอลหญิงฟีฟ่าเวิลด์คัพ จงภาคภูมิใจเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันคือแรงจูงใจให้พวกเราต้องเอาชนะในรอบรองชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ก็ถือว่าโอเคนะ แพ้ให้กับทีมไทยแค่ลูกเดียว คอมเมนต์ท่านมาครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ สามารถสู้กับทีมที่อันดับสูงกว่าได้ จงเรียนรู้จากสิ่งนี้และฝึกฝนต่อไป สู้ต่อไปนะ สาวๆฟิลิปปินส์ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันมักจะพูดเสมอว่า พวกเราไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้หรอก ถ้าหากไม่มีแชนเลอร์อยู่ด้วยจำได้ว่าพวกเราสามารถเอาชนะทีมไทยได้ด้วยฝีเท้าของเธอ มุมมองท่านต่อมาครับ ยังคงเป็นเกมที่ดี พัฒนาขึ้นอย่างมากเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันอยากจะเจอกับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศมากกว่าออสเตรเลียนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่มีอะไรต้องอาย พวกเขาสู้อย่างเต็มที่แล้ว ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เมื่อลูกบอลอยู่ระหว่างกองหลังของพวกเราสองคน เพียงเสี้ยววินาทีที่พวกเขาลังเลว่าใครจะรับบอล กองหน้าของไทย ก็ใช้ความได้เปรียบจากสถานการณ์นี้ทันที ดีแล้วที่พวกเราแพ้ เพราะว่ามันจะทำให้พวกเรามีความกระหาย และอันตรายในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ นี่คือทีมฟิลิปปินส์ที่พวกเราภาคภูมิใจ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า โชคดีสำหรับประเทศไทย มุมมองท่านต่อมาครับ มันเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูเท่านั้น แต่ถือว่าเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับทีม เมื่อพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไป สาวๆจะแข็งแกร่งขึ้น หลังจากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า การเสียประตูสองลูกล่าสุด เกิดจากความผิดพลาดของกองหลัง หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะ ลุยไปเลยฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลุกขึ้นสู้ใหม่นะสาวๆ การันตีการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแล้ว โค้ชไม่มีทางเลือก นอกจากพักตัวผู้เล่นตัวหลักเอาไว้บางส่วน จงภาคภูมิใจกับความพยายามอันยอดเยี่ยมของทีม ในความคิดเห็นของฉันนะ ประตูที่เสียให้กับอินโดนีเซียและไทย มันคือความผิดพลาดของตัวเองที่สามารถแก้ไขได้ นอกจากนี้ แอนนิส ฟลานิแกน และโบเดน คงจะไม่ได้เป็นตัวสำรองในรอบน็อกเอาท์ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พักผ่อนเยอะๆนะ พวกเรารู้ว่า พวกคุณทุกคนต่างก็เหนื่อยล้ามามากจากนัดก่อนหน้านี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่เป็นไรนะ พวกเราจะร่วมใจกัน และกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศ ลุยไปเลยฟิลิปปินส์ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เป็นเกมที่ดี แต่ฉันสงสัยว่าทำไมถึงไม่มี วี เอ อาร์ ในเมื่อนี่คือหนึ่งในรายการใหญ่ของภูมิภาค และมุมมองของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ ไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้ มันคือแผนการที่จะเขี่ยออสเตรเลียตกรอบ ถ้าหากฟิลิปปินส์ชนะ ออสซี่ก็จะผ่านเข้ารอบ ซึ่งนั่นจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติฟิลิปปินส์พ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ